ไหมครับว่ามีบางคนนะซ้ำเติมคนที่เขากำลังประสบภัยกับน้ำท่วมเนี่ย
อืม
เช่นที่นครศรีธรรมราชครับหัวขโมยย่องเบาเข้าร้านที่ปิดปรับปรุงรอบก่อนมาเอาของไปแล้วรอบหนึ่งแต่หนีรอดไปได้
ค่ะ อา
รอบนี้ย่องกลับมากลางวันแสกๆครับเมื่อวานในยี่สิบเก้าพฤศจิกาปีนรั้วข้ามไปแล้ว
โอ้โฮ
คุณเห็นไหมเขาถืออะไรมา
ถุงเหรอคะ?
ถุงปุ๋ยสีขาวครับ
ถุงปุ๋ยนี่ใหญ่มากนะ คุณกะมาขนอะไรอะ
ขนเหล็กจากร้านฮะจะเอาไปขายครับ
โอ้โฮ
คุณอยากได้เงินแต่วิธีการที่คุณหาเงินน่ะมันไม่ถูกต้องครับวงจรปิดจับภาพเอาไว้ชัดเลยหัวขโมยเป็นผู้ชายครับปีนรั้วเข้าไปร้านอาหารที่ปิดปรับปรุงและขโมยเอาท่อนเหล็กใส่ถุงปุ๋ยสีขาวครับนี่ภาพอีกมุมหนึ่งนะ สิบเอ็ดโมงเศษๆเกือบเที่ยงครับหยิบใส่หยิบใส่ฮะเลือกช็อปแบบสบายใจเฉิบหารู้ไหมวงจรปิดจับคุณได้ทุกอิริยาบถหารู้ไหมเจ้าของร้านจับตาดูอยู่ด้วยเพราะอะไรยี่สิบแปดพฤศจิกามันมาแล้วรอบหนึ่งแต่รอบนั้นเนี่ยนะฮะเจ้าของร้านไม่อยู่มีแค่เมียเจ้าของร้านอยู่คนเดียวแต่ตามจับก็ไม่ทันพอยี่สิบเก้าพฤศจิกามันมาอีกรอบครับร้านนี้อยู่ริมถนนอ้อมค่ายในพื้นที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะครับสุดท้ายตามไปจับตัวได้เรียบร้อยครับนำตัวส่งตำรวจคนก่อเหตุชื่อจิรกิจอายุยี่สิบสารภาพผมทำจริงครับขโมยเหล็กจริงครับผมตั้งใจจะเอาไปขายหาเงินซื้อข้าวกินครับช่วงนี้เดือดร้อนน้ำท่วมฝนตกครับถามไปถามมาจริงเปล่าจิรกิจจริงเปล่าสุดท้ายเปิดปากสารภาพผมอยากได้เงินไปซื้อยาบ้าเสพครับซื้อยาบ้าครับลองฟังฮะ
อืม
อ๋อเปล่า
ฮะไม่ได้ทำมาเลยแต่นี่มาเรามาเอาของเขากี่กี่คนแล้วเนี่ย
พูดความจริงพูดความจริง
อย่าโกหกนะพอโกงยอมพิษมันมันมี
สองเลยครับสองเลยครับครับ
ฮะ
สองครับ
ฮะ
สองสองสอง
ฮะ
สองครับ
สองคน
สองสอง
ไปค่ายที่ได้ได้กี่บาทได้ฮะ
อ่าขนาดนี้ก็ว่าร้อยยี่สิบบาทครับ
ดอยอีเด็บ
ครับซึ่งก็วันนี้ยังไม่ได้ให้ครับ
ถึงเอาตังค์ไปทำเลยกินข้าว
ครับ
เสพยาไหมเนี่ยไม่นะถ้าตัวเดียวเจอยอมแล้วเสพไหมเสพไหมบอกความจริงถ้าตัวเดียวเจอ
ครับ กินน้ำสำนวนครับ
ถึงเสพยาบ้ามะ
ยอมรับเพิ่งเสพยาบ้ามาด้วยครับกลัวตรวจฉี่แล้วเจอฮะเจ้าของร้านครับคุณวุฒิพัฒน์บอกว่า
เรามาเอาของเขากี่กี่คนแล้วเนี่ย
รอบก่อนขโมยของแล้วหนีไปได้รอบต่อมาผมเนี่ยจับตาเฝ้าดูเลยอยากรู้ว่าใครกันที่เป็นหัวขโมยและสุดท้ายเห็นด้วยตาเนื้อผมไม่พอตาของกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้ชัดอีกด้วยฟังเพิ่มเติมครับ
เฝ้าทั้งคืนไม่เจอซึ่งวันนี้ก็เฝ้าก็ดูกล้องอยู่ตลอดซึ่งก็ออกมาจ้าเอ๋พอดีกำลังจะไปธุระเห็นเขากำลังคนคล้องอยู่ หลักขโมยนี่มันเกิดขึ้นขึ้นเยอะมากโดยโดยบางทีผมผมว่าเศรษฐกิจก็ส่วนหนึ่งแต่ผมว่านิสัยที่สำคัญนะพอคนเรามีมือมีเท้า สันดานนะครับจริงๆ
คนเรามีมือมีเท้าพี่เขาใช้คำว่า สันดานของคนน่ะนะฮะคือเราเนี่ยทำมาหากินแบบสุจริตได้แต่เมื่อคุณเลือกทางที่ผิดจุดจบชีวิตคุณก็จะเป็นแบบนายจิรกิจรับโทษตามกฎหมายครับ